ขอความเจริญในธรรมจงมีต่อ คณะศรัทธาวัดป่า ธัมมานุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์ พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาทุกคนทุกท่าน การตอบปัญหาธรรมะตอนนี้ มาถึงตอนที่สามสิบหก ก็จะมาพูดถึงเรื่องของคำว่า พระชำระหนี้สงฆ์คืออะไร คำว่าพระชำระหนี้สงฆ์นี้แต่เก่าก่อน เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อไม่ค่อยได้ฟังคำนี้มากนัก โดยเฉพาะตัวอาตมาเองก็ไม่เคยได้ฟังมาก่อนเหมือนกัน เพิ่งจะได้รู้ได้ทราบได้คุ้นหูมากขึ้นก็เมื่อได้ เข้ามาปฏิบัติมาทำบุญ ที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งได้มีโอกาสฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านได้เล่าเอาไว้ ในขณะที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุงไปทำบุญวัดท่าซุงก็จะได้ ได้ยินได้ฟังได้เห็นไม่บ่อย ที่วัดท่าซุงอำเภอเมืองอุทัยธานี ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สร้างไว้นั้น จะเห็นว่ามีพระพุทธรูป ขนาดหน้าตักสองเมตร ปางขัดสมาธิบ้างปางมารวิชัยบ้าง เป็นสีทองประทับนั่งบนแท่น รายล้อมรอบวัดเต็มไปหมด นอกจากจะล้อมรอบบริเวณรั้ววัดแล้ว ก็ยังมีล้อมรอบบริเวณอาคารใหญ่ๆสำคัญสำคัญเช่น อาคาร สามไร่ อาคารสองไร่อาคารสี่ไร่ อาคารสิบสองไร่อย่างนี้เป็นต้น มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่อย่างนี้ที่วัดท่าซุงนับพันองค์ ก็มีหลายคนที่ไม่ได้เคย ศึกษาหรือไม่เคยฟังเรื่องเกี่ยวกับพระชำระหนี้สงฆ์ บางคนก็บอกว่าขอโมทนาบุญที่มีการสร้างพระมากมายยกมือไหว้กันยกใหญ่ บางคนก็กล่าวว่าสร้างพระทำไมมากมายสิ้นเปลือง มาไล่มารายล้อมรอบวัดเอาพระพุทธรูปเป็นกำแพงวัด แต่ละคนก็มีทัศนคติไม่เหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะความไม่เข้าใจ เพราะความไม่รู้ การสร้างพุทธรูปนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วมีอานิสงส์มากอยู่แล้ว แต่คราวนี้อยู่ที่มุมมองแล้วก็ความรู้ และก็ประสบการณ์พิเศษบางอย่างของแต่ละครูบาอาจารย์ ว่าบางสำนัก อาจจะแทบไม่มีการสร้างพระพุทธรูปเลย ไม่เน้นวัตถุใดๆเลย บางสำนักก็อาจจะสร้างพุทธรูปมากมาย รูปต่างๆปางต่างๆมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ความรู้ความสามารถพิเศษบางประการของเจ้าสำนักนั้นๆแต่ทั้งนี้เราก็จะไม่กล่าวถึงในเรื่องของ สำนักที่เขาไม่ได้สร้างเพราะว่าแต่ละที่แต่ละคนแต่ละองค์แต่ละท่านล้วนมีเหตุผลของตนเอง เรากล่าวถึงเรื่องเฉพาะที่เรารู้ดีกว่า เพราะว่าการที่เขาไม่เหมือนเราไม่ใช่ว่าเขาจะผิด แต่เขาก็มีแนวทางอีกแบบหนึ่งของเขาแล้วเขาก็อาจจะทำสิ่งนั้นได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคคลอื่นที่ไม่เหมือนกับเรา เราไม่กล่าวถึงเพราะว่าเขาก็ดำเนินของเขาได้ดีอยู่แล้วตามรูปแบบของเขา คราวนี้เรามาคุยปัญหาของเราดีกว่าก็คือว่า คำว่าพระชำระหนี้สงฆ์ คืออะไร แล้วพระมากมายที่เรียงรายอยู่ที่วัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ขนาดหน้าตักสองเมตรหรือหน้าตักสี่ศอกนั้นเรียงรายเต็มไปหมดนั้น ทำไว้เพื่ออะไร อันนี้ก็เคยได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเทศ บันทึกเสียงไว้บ้าง เทศสดในขณะที่ท่านอบรมสอนญาติโยมสอนพระในวัน วันสำคัญต่างๆวันทำบุญตักบาตรวันออกพรรษาวันกฐินอย่างนี้เป็นต้น ก็เคยได้ยินหลายวาระ ท่านกล่าวว่า มีประสบการณ์พิเศษของท่านครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ คณะศรัทธาของหลวงพ่อท่านเอง ก่อนที่จะสิ้นใจ ในวาระสุดท้ายที่ยังมีสติอยู่ก่อนที่จะสิ้นใจ ปรากฏว่าหลวงพ่อท่านมีนิมิตพิเศษ ว่ามี บุคคลผู้มีสภาวะเป็นทิพย์ มาบอกบอกว่าคนคนนี้ที่กำลังจะตายเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะลงอบายภูมิ เพราะว่าเขาได้สร้างพระชำระหนี้สงฆ์ พระชำระหนี้สงฆ์เขาได้สร้างแล้ว ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อท่านก็ยังยังไม่เข้าใจนะแต่ก็มาเข้าใจในภายหลัง ท่านจึงได้อธิบายว่าคำว่าพระชำระหนี้สงฆ์เนี่ย หมายถึงพระพุทธรูป ที่มีขนาดหน้าตักสี่ศอกขึ้นไป จึงนิยมสร้างสี่ศอก ทาด้วยสีทองจะเป็นเนื้ออะไรก็ช่าง ทำให้ได้พุทธลักษณะตามที่เจ้าภาพหรือคณะศรัทธามีความประสงค์ ตั้งใจสร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชา เป็นพุทธานุสติเพื่อการระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า ถวายไว้ในวัดวาอารามเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ถ้าบุคคลใดเป็นเจ้าภาพ สร้างพระชำระหนี้สงฆ์ สี่ศอกอย่างนี้ ท่านบอกว่าวิบากกรรมต่างๆที่เคยกระทำมาแต่เก่าก่อน โดยเฉพาะกรรมทั่วๆไปที่มันไม่ใช่กรรมขั้นรุนแรง กรรมรุนแรงเช่นอะไร ในอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นกรรมโลหิตตุบาทเนี่ยทำทำห่อทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตเนี่ยอย่างที่พระเทวทัตทำอย่างนี้นะ ทำสังฆเภททำสงฆ์ให้แตกแยกกันอย่างนี้ ปิตุฆาตฆ่าพ่อมาตุฆาตฆ่าแม่อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่ากรรมหนัก จะสร้างพระเท่าไหร่ก็คงจะแก้ไม่ได้ พระชำระหนี้สงฆ์นี้สามารถที่จะแก้วิบากกรรมที่ไม่รุนแรงสิ่งที่เก่าๆ ที่ผ่านมาที่สั่งสมมานั้น สามารถยับยั้ง ไม่ให้ได้รับผลของวิบากกรรมนั้นได้ อย่างน้อยที่สุดก็เวลาถ้าจะตายเวลาไหน ก่อนจิตจะออกจากร่าง อานิสงส์จากการที่ได้สร้างพระ หน้าตักสี่ศอกนี้ พระขนาดสองเมตรอย่างนี้ จะรวมเป็นอานิสงส์ขึ้นในจิตใจ ทำให้จิตของบุคคลนั้นสามารถเห็นภาพพระ ขึ้นมาได้ในใจ อกุศลกรรมต่างๆวิบากกรรมต่างๆที่จะมาสนองมารบกวนจิตใจให้รุ่มร้อน ให้วิตกกังวลให้หวาดกลัวในขณะที่จิตจะออกจากร่างนั้น จะถูกบุญส่วนนี้ ป้องกันเอาไว้ ขณะที่จิตจะออกจากร่างนั้นมีความสำคัญมาก ก็คือถ้าจิตคิดดีจะต้องจะไปดีก่อน จิตไม่ดีก็จะไปในทางทุคติทางไม่ดีก่อน ไม่ว่าจะทำบุญทำบาปมามากน้อยเพียงใดก็ตาม รอยต่อระหว่างความเป็นความตายนั้นมีความสำคัญมาก ถ้าจิตคิดดี จะไปใช้ผลบุญก่อน แล้วค่อยกลับมาใช้ผลบาป ถ้าจิตคิดไม่ดี ต้องไป ใช้กรรมก่อนแล้วค่อยมาเสวยสุขในภายหลัง เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของการ นึกคิด ในสิ่งที่ดีๆไว้เป็นประจำใจนั้นเรื่องสำคัญมาก เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหน ดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆจึงมักจะสอนว่าตลอดทั้งวันเนี่ยทำการทำงานอะไรอยู่ก็ตาม ถ้าว่างไม่คุยไม่พูดกับใคร ไม่ใช้หัวสมองคิดอะไรเนี่ยพยายามสวดมนต์ไว้ในใจ พยายามภาวนาพุทโธไว้ในใจ พยายามนึกถึงบุญต่างๆไว้ในใจตลอดเวลาอย่าไปคิดถึงเรื่องชั่ว เพราะจิตเนี่ยเศร้าหมอง พยายามนึกถึงภาพพระ พระพุทธรูปแบบไหนสวยงามถูกใจเรานึกอย่างนั้น เพราะอะไรเพราะการคิดแต่สิ่งดีๆอย่างนี้ มันจะเป็นเครื่องประกันได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราตายโดยฉับพลันโดยที่ไม่รู้เวลานั้นจะตาย เดินไปจู่ๆฟ้าผ่าตายไม่ทันได้รู้ตัว ขับรถไปจู่ๆมีรถมาชนเราตายไม่รู้ตัว ไปเที่ยวงานไปตลาดไปซื้อของ โดนลูกปืนลั่นใส่ตายเขายิงผิดตัว อย่างนี้เป็นต้น เป็นการตายที่ไม่คาดคิด การตายเนี่ยทุกคนต้องตายแต่เราจะตายเวลาไหนก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ครูบาอาจารย์จึงแนะนำว่าให้สวดมนต์ในใจไว้เสมอให้ภาวนาอยู่เสมอให้นึกถึงแต่เรื่องที่ดีๆเรื่องที่เป็นมงคลไว้เสมอ เผื่อว่าเวลาจะตาย เราจะได้มีสภาวะจิตที่ผ่องใส จะได้ไปเสวยสุขซะก่อน ส่วนบาปอกุศลกรรมนั้นก็ไปหาหาทางโดยใช้สติปัญญาแก้ไขในภายหลัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องไปศึกษา ในเรื่องของการต่ออายุเทวดาอย่างนี้ การต่ออายุ ในสภาวะทิพย์ซึ่งก็มีในพระไตรปิฎก เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันเองในตอนนี้จะยังไม่พูดถึง เรามาพูดถึงว่า พระชำระหนี้สงฆ์เนี่ยทำไมจึงสามารถที่จะป้องกันวิบากกรรมที่จะนำไปสู่อบายภูมิได้ เหตุผลประการสำคัญประการหนึ่งก็คือเพราะว่าพระชำระหนี้สงฆ์ขนาดหน้าตักสี่ศอกนี้ มีอานิสงส์มาก มีบุญมาก จะช่วยรวมพลังบุญต่างๆของตัวเราที่ สั่งสมมาพร้อมด้วยบุญสร้างพระนี้ จะเกิดเป็นนิมิต ช่วยปรุงแต่งจิตใจเราให้มีความผ่องใส ขณะที่จิตจะออกจากร่างนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษมาก ก็คือ บุญบาปต่างๆจะมารวมตัวกันอย่างมากมายในช่วงที่จิตจะออกจากร่าง เกิดทิพจักขุญาณขึ้นในใจ จะเห็นว่าคนหลายๆคนคนบางคนก่อนจะตายเนี่ยร้องเพลงหลับตาลำหัวเราะลั่นพูดถึงคนนั้นคนนี้ทั้งๆที่พวกเราไม่เห็น เราก็บอกว่าเพ้อ บางคนก่อนจะตายเขาร้องวิดวาดโวยวายคนนั้นมาคนนี้มา บางคนก็บอกร้อนมากไฟเผาบางคนก็กลัวมีสัตว์ร้ายวิ่งไล่ฆ่า ช่วง วินาทีก่อนตายจะเกิดทิพจักขุญาณพิเศษเกิดขึ้นในใจ แต่การสร้างพระหน้าตักสี่ศอกนี้มีอานุภาพพิเศษมากก็คือ จะช่วย ป้องกัน วิบากกรรมเก่าๆที่เราเคยสร้างมาที่จะมาสนองช่วงก่อนตายนี้ป้องกันไว้ก่อนไม่ให้เข้ามา ภาพของพระนี้ที่สร้างจะขึ้นมาแทนภาพของบุญต่างๆจะขึ้นมาแทน เป็นการช่วยเหลือให้ผู้ที่สั่งสมบุญนั้นได้ไปใช้บุญกุศลก่อน แต่ทุกคนมีบาปทั้งนั้น เราจะไปใช้บุญได้สักกี่วันกี่เดือนก็ตามสุดท้ายถ้าวิบากกรรมเรายังไม่หมดเราต้องลงมาชดใช้กรรม ต่อ แต่ก็มีวิธีการในการที่ไม่ต้องชดใช้กรรม ก็เหมือนกับการที่คนมาทวงหนี้เรา ถ้าเราไม่มีให้เขา เขาก็ยึดนั่นยึดนี่ แต่ถ้าเรามีผ่อนทยอยให้เขา เขาก็ไม่ยึดเรา ฉันใดก็ฉันนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษา ซึ่งก็ยังไม่ต้องกล่าวในที่นี้ ดังนั้นที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจึงได้แนะนำคณะศิษยานุศิษย์ว่า ถ้ามีโอกาส ถ้ามีวาระบุญมีปัจจัย ก็พยายามสร้างพระพุทธรูปเอาไว้ แล้วก็นึกถึงภาพพระนั้นให้เป็นอนุสติ คือระลึกถึงภาพพระนั้นในใจอยู่เสมอๆ พระพุทธรูปไม่ว่าจะองค์เล็กองค์ใหญ่ก็ตาม ถ้าเรามีโอกาสจะสร้างองค์ใหญ่ได้ก็สร้าง ก็แนะนำให้สร้าง ถ้ากำลังทรัพย์ไม่เพียงพอสร้างแล้วจะเบียดเบียนตัวเอง ก็ยังไม่ต้องสร้างไปสมทบร่วมกับคนอื่น หรือถ้าไม่ต้องการร่วมกับคนอื่น ปัจจัยเล็กน้อยก็หาโอกาสสร้างเล็กน้อยถวายวัดเอาไว้ หรือถ้าไม่สามารถสร้างได้ก็ไปวัดต่างๆที่เขามีผาติกรรมสังฆทาน ก็คือที่เขาจัดสังฆทานไว้ให้ญาติโยมไปซื้อแล้วก็ถวายวัด อย่างนั้นก็จะมีพระพุทธรูปด้วย ก็พยายามนึกถึงภาพพระพุทธรูปนั้นไว้ ให้เป็นอนุสติในใจ เป็นเครื่องระลึกถึงอยู่ในใจ จะทำงานทำการอยู่ก็นึกถึงภาพพระนั้นไว้ ใจมันจะได้ไม่เศร้าหมอง จะได้ไม่คิดชั่ว จะขับรถอยู่ จะอาบน้ำอยู่ ทำอะไรอยู่ก็นึกถึงพระไว้ ภาวนาไว้ สวดอิติปิโสไว้ อย่างนี้เป็นต้น จิตมันจะผ่องใส ตายเมื่อไหร่ก็จะ ไม่ตกอบายภูมิแน่นอน ดังนั้นที่วัดท่าซุง อุทัยธานีก็จะมีพระชำระหนี้สงฆ์หน้าตักสี่ศอกนี้เยอะมาก เพราะว่าคณะศิษย์มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ อีกทั้งในวัดสาขาต่างๆที่มีความเคารพนับถือในพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็มักจะแนะนำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่วัดนั้นๆช่วยกันสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ ในปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นปางจักรพรรดิบ้าง ปางมารวิชัยทรงเครื่องบ้าง ที่อย่างที่เราเห็นรู้จักกันก็เหมือนทรงพระพระแก้วมรกตอย่างนั้น ก็มีแต่ให้ได้หน้าตักสี่ศอกขึ้นไป แต่มาตรฐานที่มักจะทำกันก็คือสี่ศอก เพราะว่า ราคาก็ยังพอที่จะพอทำได้ ถ้าจำนวนศอกจำนวนหน้าตักกว้างขึ้น ต้นทุนก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงมักจะสร้างใน ประมาณสี่ศอกหรือสองเมตรนี้เป็นมาตรฐาน โดยเฉพาะที่วัดของ อาตมาเองวัดป่าธัมมานุสรณ์สวรรคโลกก็สร้างพระสี่ศอกไว้หลายองค์ ที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ซึ่งเป็นวัดสาขาที่อำเภอศรีสัชนาลัย ก็สร้างพระสี่ศอกเช่นกัน ซึ่งก็มีทั้งพระองค์ประธานหลัก ที่จะสร้างอุโบสถแล้วก็ในศาลาด้วย ทั้งนี้ก็ถือว่าสร้างแล้วสบายใจ สร้างแล้ว ถือว่าครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ เราก็ทำ ทำตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำ ทำแล้วเราก็รู้สึกสบายใจว่าเราได้สร้าง และใจเราก็นึกถึงพระที่สร้าง ใจก็รู้สึกว่าผ่องใสสบายดี ถามว่าถ้าไม่สร้างพระไม่ตกนรกกัน ยกใหญ่หรือสำนักอื่นเขาไม่ลงนรกกันหมดหรือ ก็ เราไม่ควรพูดถึงบุคคลอื่น เพราะว่าแต่ละที่แต่ละแห่งย่อมมีประสบการณ์ความรู้การศึกษาไม่เท่ากัน เขาไม่สร้างเขาก็อาจจะไปสวรรค์ได้ด้วยการวิธีการอื่น เขาอาจจะ ปฏิบัติกรรมฐานจนได้ฌานได้สมาบัติ หรือเขามีอนุสติในบุญอย่างอื่น ก็ ก็ไม่ตกนรกเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่คุยถึงเรื่องนั้น เพราะอะไร เพราะเราต้องการคุยเรื่องพระชำระหนี้สงฆ์ นะ ว่าพระชำระหนี้สงฆ์นี่คืออะไร แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นต่อคำถามที่ว่า พระชำระหนี้สงฆ์คืออะไร ทำไมที่วัดท่าซุงจึงนิยมสร้างกันนัก และในสาขาวัดท่าซุงก็นิยมสร้างกันมาก ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงก็นิยมสร้างกัน เป็นที่แพร่หลาย เพราะอะไรก็เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านแนะไว้ ว่าถ้าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์แล้วจะมีอานิสงส์ในการป้องกันบาปอกุศลกรรมที่จะชักนำไปสู่อบายภูมิได้ แต่ว่าในทางนี้ท่านก็ฝากทิ้งท้ายว่า กรรมเก่านั้น ถูกแก้ถูกปลดเปลื้องไปด้วยพระชำระหนี้สงฆ์แล้ว แต่ถ้าเรายังสร้างบาปใหม่ ก็หมายความว่ายังลงนรกได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจว่าทำบุญไปแล้วเราไม่ลงนรกแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าหล่อพระเสร็จแล้ว ต่อมาเราก็ไปผิดศีลไปกินเหล้าไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์พืชถิ่นกรรม วาจาไม่สุภาพทำร้ายชาวบ้าน จิตใจมีความชั่วความหม่นหมองอย่างนี้ เราก็ยังไปนรกได้เหมือนเดิม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ